งานแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี FTI Expo สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Empowering Thai Industry Elevating Thailand Future เสริมพลังอุตสาหกรรมไทยเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เวทีที่แสดงศักยภาพสินค้าไทย ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ช่วยธุรกิจสู่ความยั่งยืน
วัตถุประสงค์ครับ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของอุตสาหกรรมไทย ในการที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทำอย่างไรที่เราจะเห็นช่องทาง เราจึงมีมาตรการสำคัญที่จะมาช่วยทำให้กลุ่มนี้ ไปต่อได้
สิ่งนี้เองค่ะก็จะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้พลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ นี่แหละค่ะคือพลังอันสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจเครื่องดื่มและอาหารในภูมิภาคอาเซียน เราพัฒนานวัตกรรมและกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มให้ได้มาตรฐานในระดับสากล และส่งออกสู่ตลาดโลก และดำเนินธุรกิจไปพร้อมกับการสร้างสรรค์ และแบ่งปันคุณค่าจากการเติบโตที่ยั่งยืนในทุกมิติ ภายใต้แนวคิด สรรสร้างการเติบโตที่ยั่งยืน Enabling Sustainable Growth โดยคำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม สังคม และหลักธรรมาภิบาล ผ่านการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน